ความสำเร็จในการรับมือเดลต้านะครับผลจากการปรับมาตรการต่างๆของเราในช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาเป็นต้นมานะครับ ช่วงที่ผ่านมาในแต่ละวันจำนวนผู้หายป่วยกลับบ้านในภาพรวมปรับตัวสูงขึ้นกว่าจำนวนผู้ป่วยรายใหม่ตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมเป็นต้นมาหรือ10วันที่ผ่านมามีผู้หายป่วยสะสม 26,671 รายเฉลี่ยหายป่วยกลับบ้านมากกว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่ประมาณ 2,473 คนต่อวันนะครับนอกจากนั้นจำนวนผู้ป่วยรักษาตัวในโรงพยาบาลลดลงอย่างต่อเนื่องที่มากกว่า 80,000 รายเหลือเพียง 14,000 รายในวันที่30สิงหาคมที่ผ่านมาก็แสดงว่ามาตรการของเราก็มีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับปัจจุบันมีผู้ป่วยเขียวเพียง 30% ที่รอเตียงในระบบ call center เกิน3วันผู้ป่วยเหลือง 37% รอเตียงในระบบ call center เกิน2วันในขณะที่ผู้ป่วยแดง 25% ได้เตียงภายใน1วันนี่คือการปรับมาตรการมาตามลำดับนะครับในทั้งระบบที่ครบวงจรนะครับวันนี้ทั่วโลกติดเชื้อโควิดแล้วมากกว่า217ล้านรายมีผู้เสียชีวิตเกือบ 4.5 ล้านรายคิดเป็นสัดส่วน 2.1 ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดและมีอัตราการติดเชื้อประชากรทั่วโลกเฉลี่ย 2.8% ก็อาจจะอธิบายได้ว่าคนจำนวน100คนมีโอกาสติดเชื้อเกือบ3คนและคน100คนที่ติดเชื้อจะมี2คนที่มีโอกาสเสียชีวิตนี่คือตัวเลขเฉลี่ยทั่วโลกนะครับแต่เมื่อมาพิจารณาถึงตัวเลขของประเทศไทยจะพบว่าอัตราการติดเชื้อและสัดส่วนการตายของไทยเราต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของโลกโดยประเทศไทยมีอัตราการติดเชื้ออยู่ที่ 1.8% นะครับของเขาประมาณ 2.8 มีส่วนการตายอยู่ที่ 0.96 ซึ่งกล่าวคือว่าคนไทยนั้น100คนจะมีโอกาสติดเชื้อประมาณ 1.8 คนและติดเชื้อ100คนจะมีเสียชีวิตไม่ถึง1คนเราต้องลดตรงนี้ไปให้ได้การติดเชื้อการเสียชีวิตให้ได้หากจะเปรียบเทียบประเทศไทยกับประเทศสำคัญตัวเลขการติดเชื้อสะสมต่อประชากร1ล้านคนในช่วงเมื่อวันที่30สิงหาที่ผ่านมาประเทศไทย 16,548 คนตามกว่าค่าเฉลี่ยโลก 27,848 คนตามกว่าประเทศหลักที่มีการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเยอะนะครับอัตราการฉีดเยอะเช่นอิสราเอล 118,979 คนสหรัฐอเมริกา 116,427 คนสหราชอาณาจักร 98,669 คนของเรา 16,548 คนเราก็ยังไม่พอใจนะครับเราต้องลดให้มากที่สุดต่อไปตัวเลขการเสียชีวิตสะสมต่อประชากร1ล้านคนประเทศไทย155คนตามกว่าค่าเฉลี่ยของโลกซึ่งมีตัวเลขคือ579คนตามกว่าประเทศหลักที่มีการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเยอะและอัตราการฉีดเยอะเช่นสหราชอาณาจักร 1,945 คนสหรัฐอเมริกา 1,917 คนอิสราเอล791 คนประเทศเหล่านี้ก็ยังหยุดไม่ได้เหมือนกันเราถือว่าเราต่ำมากในโลกนี่เราต้องมองโลกภายนอกเขาด้วยนะถ้ามองแต่ตรงนี้ตีกันตรงนี้อะไรที่จะทำใหม่ๆทำอะไรต่อไปก็ทำไม่ได้แล้วมันจะทำยังไง